สวัสดีครับผมอาจารย์เป้ชลสิทธิ์นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิชานะฮะ พระราชบัญญัตินะฮะตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับคราวนี้เนี่ยพรบตำรวจเนี่ยนะฮะ มันจะออกข้อสอบเนี่ยรวมกับอะไรครับกฎกตลซึ่งข้อสอบเนี่ยจะมียี่สิบข้อนะครับ เนื้อหาทั้งหมดของไอ้พรบตำรวจเนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทำข้อสอบเนี่ยครับเราต้องทำคะแนนเกี่ยวกับพรบเนี่ยให้เต็มที่สุดครับให้เต็มให้มากคือทำให้เยอะที่สุดหรือเต็มเลยครับนะถึงจะมีโอกาสสอบผ่านนะสอบติด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับพรบตำรวจเนี่ยเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบก่อนว่านะไอ้พรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเริ่มใช้ตอนไหนประกาศใช้วันไหนบังคับใช้วันไหนเราก็มาดูโครงสร้างพื้นฐานก่อนนะมาเกริ่นนำมันก่อนนะครับนะผมจะพูดถึงเกี่ยวกับอะไรครับพระราชบัญญัตินะครับ ตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนะฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ อ่ะคราวนี้เราก็มาดูโครงสร้างเลยครับนะโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับ ไอ้พรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเขาให้ไว้เนี่ยนะฮะนะให้ไว้เมื่อวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ นะให้ไว้เสร็จแล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยในวันวาเลนไทน์คือสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดหลังจากวันประกาศเสร็จแล้วก็มีผลบังคับใช้นะมีผลบังคับใช้นับตั้งแต่แล้ววันถัดจากวันประกาศวันถัดจากวันประกาศก็คือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับนะเสร็จแล้วไอ้พรบตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะได้ยกเลิกกฎหมายทั้งหมดสิบเจ็ดฉบับ นะครับสิบเจ็ดฉบับก็คือมีหนึ่งประกาศกับสิบหกพรบนะครับมีอะไรบ้างครับที่เขายกเลิกกันไปก็คือหนึ่งประกาศรสชเองครับนะหนึ่งประกาศนะครับนะสองก็คือแล้วพรบเครื่องแบบนะครับได้ยกเลิกไปสองพรบ นะครับผมจะพูดง่ายๆหนึ่งประกาศสองพรบเครื่องแบบนะครับแล้วก็พรบยศตำรวจนะครับสามพรบนะครับ อ่าแล้วก็อะไรครับพรบอะไรครับระเบียบข้าราชการตำรวจอีกสี่ฉบับนะครับ สุดท้ายคืออะไรครับพรบไอพรบวินัยตำรวจอีกเจ็ดฉบับครับรวมแล้วเนี่ยกฎหมายที่ยกเลิกไปเนี่ยนะมีทั้งหมดสิบเจ็ดฉบับแยกเป็นหนึ่งประกาศกับนะครับสิบหกพรบนะมีอะไรบ้างนะต้องระมัดระวังให้ดีนะตรงนี้ถ้าข้อสอบเนี่ยเขาพูดง่ายข้อสอบเคยออกมาแล้วนะต้องระมัดระวังให้ดีนะจำไว้นิดนะครับ เสร็จแล้วเขาจะให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ รักษาการแล้วพรบตำรวจแห่งชาตินั่นเอง แล้วไอ้พรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยนายกเขารักษาการเนี่ยแล้วนายกเขามีหน้าที่ทำอะไรครับนายกเขาก็จะมีหน้าที่แหละฮะ นะมีอำนาจเกี่ยวกับการออกกฎกระทรวงนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ปฏิบัติไปตามเลยครับพระราชบัญญัตินี้ นะครับเมื่อออกกฎกระทรวงปั๊บเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ให้มีผลบังคับใช้ได้เลยนะนี่คือโครงสร้างพื้นฐานของพรบตำรวจแห่งชาตินะเบื้องต้นเลยเขาเรียกเกริ่นนำนะครับองค์ประกอบพื้นฐานที่เราต้องรับรู้นะต้องระมัดระวังครับเผื่อข้อสอบออกนะครับผมบอกเลยว่าพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยพยายามทำให้ได้คะแนนเต็มอย่าให้ผิดพลาดนะแต่เราต้องแม่นนะเพราะเราต้องชัวร์ต้องอ่านบ่อยๆดูดีวีดีผมสักหลายๆรอบนะครับนะเพื่อความชัวร์นะครับนะลำดับถัดมาผมก็จะพูดว่าแล้ว โครงสร้างที่เราจะเรียนกันเนี่ยไอ้พรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างเราต้องเรียนอะไรบ้างนะครับอ่ะเราก็มาดูโครงสร้างที่เราจะเรียนกันเลยนะโครงสร้างเนื้อหาของอะไรครับพรบตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยเลยครับอ่าสี่สิบเจ็ดนะครับนะ ซึ่งส่วนที่หนึ่งเลยเราจะเรียนกันก็คืออะไรครับสำนักงานอะไรครับตำรวจแห่งชาติ นะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะใครเป็นผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ทำอะไรเดี๋ยวเราได้เรียนกันนะครับส่วนที่สองก็คืออะไรครับ ไปรู้เลยครับกตชกับอะไรครับกตรนะไปรู้รายละเอียดกันว่าเขามีองค์ประกอบมีคณะกรรมการอะไรบ้างมีหน้าที่ทำอะไรนะครับของกตชและกตรนะครับนั่นคือส่วนที่สองเราจะต้องศึกษากันนะผมจะแยกเป็นส่วนๆตามเนื้อหาที่ผม สรุปมาให้นะครับส่วนที่สามที่เราจะเรียนก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับพวกยศนะยศตำรวจชั้นตำรวจนะและก็ตำแหน่งของข้าราชการตำรวจมีอะไรบ้างนะยศมีกี่ยศชั้นกี่ชั้นมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับนั่นคือส่วนที่สามที่เราจะร่ำเรียนกันนะครับนะส่วนที่สี่ก็คือเลยครับนะเงินเดือนครับเงินเดือนของข้าราชการตำรวจครับเงินประจำตำแหน่งครับหรือเงินอะไรครับเงินอื่นที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับนะนั่นคือส่วนที่สี่ต่อมาครับส่วนที่ห้าส่วนที่ห้าก็คือเกี่ยวกับการรักษาราชการแทนนะนะและการปฏิบัติราชการแทนนั่นคือส่วนที่ห้านะครับใครมีหน้าที่สั่งให้รักษาการแทนนะสั่งให้ปฏิบัติราชการแทนนะครับนั่นคือส่วนที่ห้าครับนะแล้วใครจะมาอะไรครับรักษาการแทนล่ะนะครับ ต่อมาครับส่วนที่หกก็คือนะครับวินัยครับตำรวจครับต้องมีวินัยครับนะวินัยและการรักษาวินัยของตำรวจครับนะครับถ้าทำผิดวินัยแล้วต้องถูกลงโทษอย่างไรนะครับนั่นคือลักษณะของวินัยครับ เมื่อมีการกระทำความผิดทางวินัยเสร็จแล้วก็ต้องมีเลยครับการดำเนินการทางวินัยครับต้องมีการสอบสวน นะครับนั่นคือเราจะเรียนกันนะส่วนถัดมาก็คือเลยครับ การจะออกจากราชการครับนะคุณต้องมีวิธีกฎเกณฑ์ตามระเบียบอย่างไรนะนั่นคือการออกจากราชการนะฮะ ถัดมาครับคืออะไรครับนะก็จะมีการอุทธรณ์ร้องทุกข์ครับ นะครับต้องมีเมื่อเขาสั่งลงโทษเรานะเราก็ต้องมีการอุทธรณ์ได้นะร้องทุกข์ได้นะครับส่วนถัดมาครับคือแล้วเครื่องแบบตำรวจครับ นะใครมีนะครับแต่งเครื่องแบบโดยไม่มีสิทธิ์นะจะต้องถูกลงโทษอย่างไรจำคุกกี่ปีถูกปรับเท่าไหร่นะนั่นคือลักษณะของอะไรครับเครื่องแบบตำรวจส่วนสุดท้ายครับ กองทุนเพื่อการสืบสวนและสอบสวนคดีอาญานั่นคือส่วนสุดท้าย นะครับนี่คือโครงสร้างที่ผมจะสอนเราว่า มี สิ่งที่ต้องเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนี่คือโครงสร้างที่เราเห็นนะครับนะพรบตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับนะผมอัปเดตล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าต้องระมัดระวังให้ดีครับ วิชานี้ห้ามผิดครับไม่ได้ยากครับนะขอให้จำให้ได้นะครับนะ ดู ดี วี ดี ผมหลายๆรอบนะครับคราวนี้ เราก็จะมาเรียนส่วนที่หนึ่งกันเลยครับส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ